มอยู่บนเตียงนั่งประชุมกันว่าชื่ออะไรดี
เนอะ
อืม
จริงวะเนี่ย
เราต้องช่วยช่วยกัน
เออจริง
แบบเมื่อกี้อะนะ
ดูชื่อตลอดเลยอ่ะดูแบบเป็น 10ชื่อเลยอ่ะจริงๆจริงๆ
ใช่ใช่คิดชื่อ วันนั้นที่แน็ก ที่น้องแน็กกลับมาจากโรงพยาบาลน่ารักน่ารักนะแล้วก็พี่ตึงเป็นคนตั้งชื่อให้
เอ้ยมีคอมเมนต์ถามว่าลุงตึงขอขัดแบบนึง
อ่า
พ่อเขาบอกว่าตอนนั้นเขาเอาทองไปจำแม่เขาเลยชื่อตึง
อ๋อที่แบบว่าเป็นตึง
เรื่องจริงเรื่องจริง
ตึงอย่างเงี้ย
ไม่ตอนนั้นไอ้หนุ่มซินตึงดังด้วยเออ
ทองข้อ เออ
ตอน
ลงตึงเหรอตึง
เรื่อง
ลงอ๋อ
เออ
จริง
ลงตึง
นั่นที่มาคืออันนั้นพ่อเล่าให้ฟังจริงบอกเอาทองไปนั่นอ่ะ
เออ ไม่พ่อ พ่อบอกว่าเอาทองไปตึง
เออ
แต่ว่าไอ้หนุ่มซินตึงอ่ะก็ดัง
เออใช่ใช่ใช่ไหม
แล้วป้าติ๊งอ่ะแบบว่านึกไม่ออกแล้วชื่ออะไรติ๊ง
เออ ติ๊ง
ติง
ติ๊งกิ่งใช่ไหมนึกไม่ออก
ตึงไอ้ไหนลองดิ
อ๋อนึกไม่ออกเลยเอ๊ะ
ติ๊ง ไอ้ไหนคนที่สามต้องดีไหมอย่างงี้เอ้ยไม่เอาไม่เอาชื่อแตงละกันอย่างงี้ <laughs> สั่นทำไม
ตึง
ไม่แล้วตูนอ่ะถ้าอย่างนั้นเลย
ตูนอ๋อเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่น
การ์ตูน
การ์ตูน
การ์ตูนการ์ตูนเพราะ
อีกการ์ตูน
ตัวขาว
เกิด
ตูน
แบบ
มาหน้าเหมือนตัวการ์ตูนนะ
จริงก็คือเรียกการ์ตูน
ตัวขาวตากลมโต
คะ
อ่ะ
เหมือนหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่น
อันนี้ยังไม่น่าสงสัยตูนนะเพราะว่าแต่ว่า ตึงติ้งเนี่ยแปลกแต่พอบอกตึงแล้วอ๋อตึงลงจำนำ
เออ ตึกที่มาอันนั้นจริง
หายงงเลย
เออ
แต่ติ๊งเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวต้องไปถามพ่ออีกรอบ
อืม
อืม
ไม่แต่ว่าคือประเด็นต้องบอกว่าพอเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยมันคนละไอ้นี่กันเลยตึงก็อัลเบิร์ต
เออ
เออเอาเบิร์ต
อืม
อัลเบิร์ตติ้งก็นีน่า
นีน่า
นีน่า
ใช่
ชื่อนีนาจริง
ส่วนดารินมาจากไหนไม่รู้
ก็ตอนนั้นพ่อบอกว่าดารินแปลว่าที่รัก darling เงี้ย
ๆที่รักดาริ่ง
อ๋อ
ก็คือ thank you darling ไม่ได้ขอบคุณ
เอา thank you darling
thank ที่เกิดมาขอบคุณนู่นแม่จี๊ด
ขอบคุณแม่
โอ้โห
อ๋อเข้าใจละ
ขอบคุณแม่จี๊ด
โอ้โรแมนติก
ดาริ่ง
ที่ทำให้ดิฉันเกิดมา
โอเค
อืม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  แล้วก็
น่ารักนะ
เป็น
การ์ตูนชื่อกลายเป็นภาษาไทย
วันเพ็ญอันนั้นคือเป็น
วันเพ็ญ
น่าจะวันอะไรง่ายๆนั่นแหละ
เกิดวันนั้นเลยเกิดวันลอยกระทงจริงๆจริงๆ
เกิดวันลอยกระทง
เออ ตูนเกิดวันลอยกระทง
แอนนี่ทำไมแอนชื่อแอนนี่ไม่รู้
เพน
นี่ความจริงชื่อจริงชื่อธนพรมาก่อน
เออที่
แปลว่าเครื่องประดับพี่นั่งหากับแม่อยู่แม่บอกว่าเป็นเครื่องประดับ
อ๋อ
ไม่ประดับ
เป็นเพชรที่มีค่าอะไรอย่างเงี้ยอัญมณีที่มีค่านี่คือ
เนี่ยเลยได้ทำ เลยได้ทำเพชรพลอยพอดีเลย
ก็เลยชื่อเออแล้วโตมาก็
ไม่ ตอนที่แม่ท้องอ่ะแม่เขาฝันว่ามี
ฝันแม่ฝัน
อืม
คนเอาเครื่องประดับมาให้แอนนี่ก็เลยชื่อธนาพร
แล้วก็ เจอปราสาทโบราณที่เป็นทองคำเป็นเพชรแล้วก็มีคนพามาส่งอ่ะและแอนนี่แต่งชุดไทยแล้วเป็นผู้หญิงที่
เก้าอี้ไม่ปลอดภัย
ไม่ฉี่
สวยมากนี่คือแม่ฝันตอนที่ท้องเรื่องจริง
สวยมาก
เออ
แม่เขาฝันอย่างนี้จริงเขาบอกเป็นปราสาททองคำเพชรแบบใหญ่โต
ใช่
อื
แบบเลยแล้วก็แบบ
เออ
มก็บังเอิญนะได้มาทำสายนี้ด้วย
มีคนอ่ะ มีคน
ใช
มีคนจูงมือ่มาส่งแล้วก็เป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยเพชรเต็มตัวแล้วสวย
อืม นี
ก็เลยชื่อ
ม
่
ธนาพร
ากๆก็เลยชื่อธนาธรที่แปลว่าเพชรแบบที่มีค่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลย
ธนพร ใช่
คือแม่เขาฝันแต่ของป้าติ๊งก็แม่ไม่ได้ฝันอะไรแน่เลย
อืม
<laughs> ของแน็กก็ฝันค่ะ
ชาลี
ฝันว่าเป็นพระแม่อุ้มลูกมาอะไรอย่างเงี้ยอุ้มเด็กมาส่งอ่ะเป็นเด็กผิวขาวๆอ่ะเป็นเด็กทารกอ่ะมาส่งให้แม่
อืม
ของแน็กแม่ฝันจริงๆอ่ะไปถามแม่ได้ค่ะ ประมาณนี้เลย
ทำไมคนบอกว่าขนลุก
ไอ้ตูนนี่มัน
ขนลุกประตูนหรือเปล่า <laughs> แบบว่าอยู่ๆเปิดจอมาดูประตูนขนลุก
จริงอ่ะต้องมานั่งแล้วแบบว่า ดูไพ่ยิปซีอ่ะ
เอ้ยเอออ่ะทุกคนรู้ไหมว่าแม่เราดูเก่งมาก
อืม
ใช่ไหม
เดี๋ยวไปบอกคนไปต่อคิวดูแล้วเดี๋ยวดูไม่ถูกแล้วเดี๋ยวมาว่าเรา
ไม่วันหลังให้ยายจี๊ดมานั่งดูตรงนี้เลยสิอ่ะ
ไม่ค่อยพูดถึงพี่ชายเหรอพี่ชายลุงตึงเหรอลุงตึงก็เป็นคนที่เรียนเก่งมากแล้วแต่เด็ก
อืม เออเขาเป็นสายวิชาการ
เรียนอัสสัม
ท่อง
ลุงตึง
ชัญ
เที่ยวนะคะพี่ตึงเขาชอบไปเที่ยว
เรียนเก่งมาก
ลุงตึงก็เลยไม่ยอมมาเต้นแบบ
นะ
แล้ว
แล้ว
นี้ไง
ก็สอบเข้าเตรียมอุดมได้ใช่
พี่ตึงก็ เอ้ย ลุงตึงเต้นอย่างเก่ง
แล้วก็สอบเข้าจุฬาได้
ไม่แต่ลุงตึงเขาต้องคีปลุกไงคีปลุกคน
นี่คือลุงตึง
เออ
หล่อ
คลิปอะไรแต่ก่อนเขาออกกับผมอยู่บ่อยๆแต่ก่อนก็ถ่ายรีวิวแต่ว่าตอนนี้อยู
เออ
อ่ะ
่คนละที่กันนะ
ลุงตึงตอนเด็กชอบสะสมหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นมากพวกโมเดลการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะแล้วป้าติ๊งอะชอบไปแอบอ่านถ้าแอบอ่านปุ๊บอะเขาซื้อเป็นเล่ม1
ค่ะ เออ
ถึง 20อะป้าแตงก็แอบอ่านต้องทำให้เนียนที่สุดนะเขาจะรู้เลยว่าถ้าใส่ซองพลาสติกไว้แล้วซองพลาสติกมันขยับหรืออะไรขยับอะนะเขาจะรู้เลยว่ามีคนแอบอ่านหนังสือการ์ตูน
อย่าไปบอกสิ
ห้ามพับนะพับนี่
ของเขา เออป้าติ๊งอะป้าติ๊ง
เป็นเรื่อง
ไม่เคยซื้อหนังสือการ์ตูนเลยป้าติ๊งอะขโมยลุงตึง
อ่ะ
เออ
อ่านตลอดแล้วก็คืนต้องเนียบนะห้ามดูว่ามีแบบอะไรที่เป็นร่องรอยอะต้องเหมือนที่เดิมเลยอะ
เดี๋ยวเราต้องอนุญาต ปล่อยให้ พี่เบลกับคุณซันเขากลับกันก่อน
เออ
อ๋อ
ขอบคุณนะค
แล้วแต่พี่เบ
ขอบคุณนะ
กลับได้
ลพี่เบ
ะ
คะพี่
เลยพี่
ลนี่
เบลพี่
ได้เลย
ขโมย
ซัน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขับดีๆค่ะขับดี
พี่ซันขอบพระคุณมากพี่
ครับ
ค่ะ
ๆขับรถดี
ซันโชคดี
พี่ซันบอกกูได้หยุดงานแล้ว
ๆเย้
เฮ้ยพรุ่งนี้ไม่มาเหรอ
เจอกันอีกที7 วัน
อ้าวพรุ่งนี้ไม่มี
ค่ะพักผ่อน
พี่เบลไปเที่ยว
มา
ค่ะ
ไหน
ช่วยเชื่อมยุ้ยเชื่อมเหล็กได้พี่
ยังไม่รู้ครับ
เออ
เออ
หรือว่าผมชวนไปบ้านไปเก็บของ
ไปคุยกับพ่อก็ได้ลูกชาย
เออเออเออไว้ว่างนะ
เดี๋ยวผมพิมพ์บอก
คนที่เจ็ดของบ้าน
หมด7 วันเลยดิ
โอ้พอพูดถึงแล้ว
เป็นไงคะ
อยากเล่าแบบ
อ่ะตูนมา
รวมแบรนด์
คือต้องเล่าก่อนว่า
เออเออเป็นไง
ไอหมีมาแล้ว
พ่อแน็กอะเป็นคนแบบเขาเป็นคนพูดเก่งมาก
อืม
เออว่ะ
พูดเก่งมากแล้วทีนี้
ถ้าพ่อมานั่งไลฟ์นะ
ต้องมานั่งเลย
มี 5 ชั่วโมงพ่อไม่มีใครได้พูดเอาจริง
อาจจะพูด
ผมบอก
ไม่มีใคร
ติดกัน10
เลยว่า
แย่ง
ชั่วโมง
พูดไม่ได้
5 ชั่วโมงนั้นน้อยไป
ไม่ใช่แล้วนี่
10 ชั่วโมงอ่ะ
มีเรื่องอยากจะเล่าก็คือสมมติวันไหนอะ
เออ
หมี
ครอบที่บ้านเราไปกินข้าวใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะพยายามโทรตามพี่ซันเฮ้ยพี่ซันอยู่ไหนพี่ซันมาเร็วมาเร็วมาด่วนด่วน
ซันกับเบล ราดหน้าบะหมี่
แล้วเราก็จะจัดที่นั่งให้
กลับได้นะอิ่มนะ
พี่ซันนั่งกับพ่อ
พูดเหมือนเรื่องตลกเลย
เอาก็เราฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วไง
ของจริง
ซันอย่าลืมมาราดหน้ากับพี่สาวเลย
พี่ซันก็จะแบบคือพี่ซันเขาก็ชอบเป็นคนที่ชอบ
ชอบคุย
ฟัง
เออ
ชอบฟัง
เอ้ยชอบฟังไม่ได้คุย
เป็นพี่ซันเป็นผู้ฟังที่ดีเราก็เลยจัดตำแหน่งให้ถูก
ใช่ใช่
คือต้องบอกว่าลูกเราแต่ละคนน่ะเนรคุณทุกคนคือถ้าพอพ่อคุยเดินหนี
ต้อง
ไม่นางโย
ไม่
รู้งานไงรู้งาน
อะไรฉันไม่หนี
ผมจะให้วิธีคือให้พี่ซันนั่งฟังแทน
เออ
เพราะน่ารักพ่อชอบคุยยาวๆเขาเหมือนประสบการณ์ชีวิตเขาเยอะ
เออ
ค่ะ
พอประสบการณ์ชีวิตเขาเยอะปุ๊บเขาก็ ชวนคุย
ก็เหมือนหนังบิ๊กฟิชอะเออ
แต่จับเรื่องไม่ได้เลยนะ
แบบ
อ่ะ
ตอนนี้
นั้นอะ
พี่ซันบอกกูจะกลับยังไงโทรศัพท์พี่ซันอยู่นี่อ่ะ
คุย อ่ะ
เอาลืม
โทษ
ด้วย
เออ
อืม
ไอ้ลุงซัน ลุงซัน พรุ่งนี้พ่อนัดอ่ะเห็นพ่อไลน์มาบอก
อ่าพรุ่งนี้กินข้าวลงชาน
อืม
พ่อไลน์มาส่งอะไร
ซันจองนั่งข้างพ่อ
อะไรคลิปไปถ่ายอะไร
ใช่ ซันหรือบะหมี่เป็ดกับข้าวหน้าเป็ด
วันนี้ต้องบอกว่าอาหารของเราเอาเรากินอะไรบ้างวะ
ค่ะ เป็นไงคะ
เยอะแยะมากมาย ขับเข้าไปในซอยแล้วเจอพี่สาวตัวเองตกใจเลยเจอว่าติ๊งตกใจทำไมว่าทำงานทุกวัน
เออ
ซื้อไอ้นี่อยู่ วันนี้ได้บะหมี่เป็ดกับข้าวหน้าเป็ดมาแล้วก็ราดหน้า
เออ
แต่คน
อืม
ผัดซีอิ๊ว
พี่น้องผมจริงๆคนหนึ่งที่แปลกประหลาดมากนะคือตึงไม่คือเรื่องอะไรรู้เปล่า
ชาลีอ๋อ
อ่า
คือ มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากเป็นพี่น้องแท้ๆไม่ได้นัดไม่ได้อะไรกันแต่คือเจอกันนอกสถานที่บ่อยมาก
บ่อยมาก
เหมือนกันเลย
และเป็นสถานที่ที่แปลกมากมันไม่ได้ใกล้บ้านหรืออะไรที่คุณจะมาเจอกันได้หรือแม้แต่ผมบอกว่าเพื่อนๆผมอะไปเจอลุงตึงในที่ข้างนอกเจอโดยที่มันบังเอิญเจอแปลกมาก
เออ จริง เออ เหมือนกัน แล้วเวลาเจอแล้วลูกตึงทำไง เออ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 แล้วไปเลยจริงเป็น
ไปเลย
ขอดูหน้าพี่ซันพี่ซันดันกลับไปแล้ว
แบบนั้น
พี่ซัน
อะ
พี่ซันหนีแบบตรงๆเลย
มันก็เคยไปเจอที่ริเวอร์ไซด์อ่ะเออ
ต้องบอกว่า ลุงตุ้ง
ลุงตู่
เอ้ยได้ชื่อใหม่แล้ว
พอชื่อทันที
ตุ้งตุ้ง
ลุงตึงเนี่ย
ตุ้งตุ้ง
เออ
แปลกมากเจอได้แบบในหลายที่มากผมก็ไม่
อืม
จริง
เข้าใจเหมือนกัน
เออเอาจริงไปเจอบ่อยเหมือนกันนะ
ผมไปไกลๆผมเจอแบบเจอเจอได้ยังไงวะที่นี้เจอจนผมเจอพี่น้องผมไม่ทักกันนะเพราะว่า
เรียกทัน
คืองงอะว่าแบบเจอได้ยังไงผมเดินห้างอยู่เจอตึง
ก็อยู่ไกลๆ
เรียกทันพอดี
พี่ซันเคยเดินเดินเจอตึงมาที่ไหนสักที่อะ
ลุงซันมาแล้ว
FC
แต่ผม
แต่ก่อน
บอกอยากเห็นหน้าพี่
มาเจอ
มันอะเคย
ซัน
คือ
เจอ
มาเร็ว
บอกให้ว่า
นี่คือ ลูกชาย
เนี่ยต้องมาทักทายหน่อยนี่
ลูกชายคนที่เจ็ด
คนที่เจ็ด
พี่ซันสวัสดีครับอ้าวหายไปแค่นี้
เย้เข้ามา
ลุงซัน
เอามานี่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 
โสด
เนี่ยตัว
ถามแป๊บนึงถามแป๊บนึง
ท็อป
อะไร
โสด
เออ ต้องบอกพี่ซันมันเหมือนพี่ที่น่ารักคนหนึ่ง
โสดค่ะ ใช่อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กแล้วนะ
20 ปีแล้วมั้ง
จนเป็นญาติกันไปแล้วเนาะ
เนอะ
นาน
คิดว่า
20
มาก
เป็นญาติกันไปแล้ว
ปีจริง
พี่ซันบอกอยู่ดีกูมาเป็นตากล้องเฉยเลย
ๆเออลูกชายคนที่เจ็ดของที่บ้าน
ไงไม่รู้จักมาเที่ยวกัน
ใช่
จากมาเที่ยวบ้าน
พ่อนี่คิดว่าเป็นลูกชายจริงๆซันเนี่ย
เออ
อ๋อ
จริง
อ้าวก็แต่
พี่ซันร้องเพลงเพอมาก
เอ้ย
ๆไหนอ่ะ
หนึ่งเพลงค่ะก่อนกลับ
เฮ้ย ไม่ได้รู้จักกันจริงนะมั้งเนี่ย 20 ปีเมื่อกี้ที่เล่าเนี่ย
ก่อนกลับหนึ่งเพลง
พี่ซันต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งนะที่ทำให้ เราได้มาเห็น คู่สาวโคเรีย
เอ อ
พี่ซันหล่อ
มันเกินไป
เอ้าพี่ซันหล่อพี่ซันก็ยังโสดนะคะ
พี่ซันรอ
โสดด้วยทุกคนค่ะ
โสดโสดด้วย
ขายเลยขายเลย
นอกจากป้าติ๊ง
ขายอะไรกันครับวันนี้ครับ
ก็พี่ซันโสด
ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวปักตะกร้าพี่ซันดิ
เออตะกร้าหนึ่งป้าติ๊งตะกร้าสองพี่ซัน
ต้องบอกว่า ตอนนั้นคือ เป็นเวลากี่โมงขออ่านคอมเมนต์หน่อย
อืม
ไหน อ่ะตูนเปิดคอมเมนต์ค่ะ
คือผมอะ
อ่ะ
นอนไม่หลับแล้วก็คุยพี่ซัน
เอาหน้าเข้ามาใกล้ๆเลยเข้ามาชิดนะอ่ะแอนเดอร์มา
ซันเด็กวอทอวอบออะไรทุกอย่าง
อ่าคืออะไรอ่ะ
คือ ตอนนั้น พี่ซันนี่มันเป็นคนวางแผนหลอกล่อกามินมา
อ๋อ
ต้องบอกว่าตอนนั้นคือตีอะไรสักอย่างเนี่ยพี่ซันก็หลับไม่ค่อยหลับ
อ่า
จริงเหรอไม่รู้เลยเนี่ย
แล้วพี่ซันแกเป็นช่วงกำลังรวยจัดอยู่ทำงาน
นี่
ก็เลยไม่หลับกันถึงเช้า แล้วเราก็ดูผมก็พูดตรงๆเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่กามินนะเราวางแผนงานของเราคือดูหลายๆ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 คนตอนนั้นคือผม
อืม อืม
หนุ่มโสดพอดีไง
อืม
ผมก็เลยดูทุกวันแล้วก็ พี่ซันคนนี้ไอ้คนเนี้ยผมรู้สึกว่าคนเนี้ย นั่งดูแล้วมันแบบ จริงๆมันก็มีหลายคนที่ดูได้ยาวนะผมจะพูดเรื่องนึงที่ว่าใครจะยอมรับไม่ยอมรับก็ได้นะ
อ่า
TikTok เนี่ยคนวันหนึ่งเนี่ยคนเราเนี่ยผ่านเข้าไปดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกามินหรือใครเนี่ยคนนึงคนเราผ่านเข้าไปดูวันหนึ่งบางทีเป็นหมื่นคนนะแต่เขาถ่ายผ่าน
เออ
เขาถ่ายผ่านเขาถ่ายผ่านแล้วก็คนดูหลักๆจริงๆอยู่10กว่าคน15
ใช่
20 30ถ้าใครเข้าไปช่วงแรกจะรู้อะนะ
อืม
แล้วคือก็ มีอีกหลายคนที่ผมดูแก๊งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ดีตอนเนี้ย
อ่าฮะ
คนดูเป็นพันเป็นอะไรแต่ก่อนเนี่ยจะบอกให้ว่าหลักแค่8คน9คน10คนแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันจะมีบางคนที่เราดูแล้วรู้สึกว่าแบบว่า มันเขาบอกเสียงเบา
อ๋อเสียงเบา
จะมีหลายๆคนที่เราดูแล้วรู้
ทำไมพี่ซันไม่จีบป้าซิง
เออ
แบบว่าเป็นพี่น้องกันไปแล้วเหรอเนาะ
เออคือมันสนิทกันมากอะจริง
อืม
เจอกันตั้งแต่เด็ก
น่ะ พอเราดูตอนนั้นนะพี่ซันก็จะเป็นคนชอบญี่ปุ่นด้วยเพราะพี่ซันก็เรียนญี่ปุ่น
ๆอ่า
ๆอ๋อ
ก็เลยแบบว่ามีสาวญี่ปุ่นที่ดูอยู่ผมก็จะคิดเป็นทางทั้งเรื่องสวยทั้งเรื่องงานด้วยนะผมรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยเวลาเราเห็นคนตั้งใจทำงานอ่ะผมเป็นตั้งแต่เด็กแล้วที่ว่าชอบเห็นแบบเด็กๆตั้งใจทำงานหรือเราอยากช่วยแบบ
อ่าในชอบสนับสนุน
คือสนับสนุนอ่ะใช้คำว่าสนับสนุนให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
ใช่
ผมก็พิมพ์กับพี่ซันนะยังมีข้อความเลยพิมพ์ว่าแบบ
พี่ซันเคยอยู่วสทบปะครับเอาพี่ซันกลับไปแล้ว
กลับไปแล้ว
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปถามให้
ก็
น่าจะใช่แหละ
คืออะไรนะ คืออะไรนะมัน
วส
คงโรงเรียนอะไร
ที่แบบว่า
ทบ
สักอย่างอ่ะ
ใครมาบอกหน่อยเร็ววส
กร มทหารนะ
อ๋อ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 
ทบคืออะไรเอ่ย
ใช่กรมทหารอะไรเงี้ยป่ะ
ใช่
เออ
อ๋อ
ใช่
อ๋อถ้างั้นก็ใช่
ใช่ เพราะ
ถ้างั้นก็
อะค่ะ
ว่า
ใช่
อืม
ตุกเคยไป
พี่ซันหนีกลับไปแล้ว
อืมเคยไปบ้านพี่ซันเหมือน
ไอ้แน็กก็ไป
ไปไปไปก่อน
กัน
แล้ว
ใช่
มาขี่รถไปอะไร
ตอนนั้น ไปทำอะไรรู้ไหม
ไปทำอะไรคะ
ตอนนั้นพี่ซันอะไปซื้อรถมือสองใช่ปะรถจี๊ป
อืมอืม
รถจี๊ปมือเอ๊ะไม่ใช่สิมันยี่ห้ออะไรจำได้ปะ
เออแล้วพี่ซันขับไม่ได้
เดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยว
Range Rover
เออ
ไม่
รถอะไรไม่รู้จี๊ปจี๊ปอะไรรถมือสองก็แหละแล้วก็ขับรถ
เอออารมณ์ที่แบบ รถลุยๆไง
อ่ะ
ทีนี้พี่ซันบอกว่าเออซื้อรถมาแต่ขับไม่เป็น
อ๋อหมายถึงพี่ซันอะนะ
เอออ่ะทีนี้ตูนกับไอ้แน็กบอกอ่ะไป บุกไปบ้านพี่ซัน
อืม
แล้วไอ้แน็กก็ไปซิ่ง ไปขับรถ
แล้วตอนนี้พี่ซันขับเป็นยัง
แล้วขับ
ไม่เป็นจริงปะเนี่ย
ไม่ขับไม่ขับ
เออแล้วไม่รู้รถไปไหนแล้วเนาะพี่ซัน
ขายไปแล้วขายไปแล้ว
อ๋อ
จริงปะเนี่ย
อืม
พาพี่ซันนั่งแล้วก็ขับเล่นกัน
เอ้ยเราหัดขับเมื่อไหร่คะขนาดแม่จี๊ดเมื่อไหร่ก็ได้ขนาดแม่จี๊ดยังเพิ่งหัดขับเมื่อตอน 57
เออเพิ่งหัด
เฮ้ยไม่ใช่แม่จี๊ดจะขับรถตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
เอง ฮะ สาวๆเขาขับ
ไม่แต่เขาก็ไม่ได้ขับมาเลยไง
ไม่แต่คือขาวๆเอ้ย
อืม
เขา
เขาขับ
เดี๋ยวค่อยกลับไปเรื่องนั้นต่อคือ
เออ
สาวๆเนี่ยก็คือว่าแม่เนี่ยขับรถไปส่งพวกพี่ๆที่โรงเรียนอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็ตอนหลังอะเปลี่ยนเป็นรถเก๋งแกเบื่อเลยเปลี่ยนเป็นจักรยานซ้อนหน้าซ้อนหลังผมวันไหนไม่อยากไปโรงเรียนผมก็ใช้วิธีเอาขาสอดเข้าไปในล้อหน้ามันก็จะติด
อืม เออเออ
อ้าวหรือผมพูดเล่นนะ
ได้ใช่ปะ
เฮ้ยนี่ติดจริง
คนแถวนั้นบ้านหวายต้องมาแงะออกให้
เออ
อ๋อเออจริง
นี่ก็เคยติดเหมือนกัน มีรอบหนึ่งรอบหนึ่งสุดยอดมาก
ไม่ แอนล่วงไปทั้งตัวเลย
หัวร่วงอยู่แต่เท้าอะติดอยู่ตรงไอ้ที่จับเบาะ
ผมเข้าไป
เออ
คือต้องบอกว่า
รอดมาได้ไงล่ะ
อ่ะใครเคยซ้อนจักรยานไอ้จักรยานคุณป้าที่มีแล้วมีเบาะเด็กข้างหน้าใครเคยขาหลุดเข้าไปติดในซี่จักรยานมั่ง
จักรยานแม่บ้าน
นี่
เออตูน
เคย
เอาจริงตูก็ทำบ่อยนะ
มีรูปด้วย
ทำทำไม
ไม่แบบว่าไม่อยากไปโรงเรียนเอาเท้าเข้าไปสอดให้มันจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียนอ่ะ
อ๋อ อ๋อรู้ละนี่
แต่คุณต้องสอดให้แม่นนะผมจะบอกให้แล้วสอดเสร็จคุณต้องร้องไห้ต่อด้วยไม่งั้นมันดูไม่หนักเดี๋ยวคุณได้ไปโรงเรียน
นี่ ไม่เคยนั่งเพราะเป็นคนขี่พานี่สามคนนี้ไปรับไปส่งนะ
อ๋อ
ไม่ตอนอนุบาล
ก็นั่นแหละเออ
ผมว่า ทุ่มสุดตัวเพื่อจะได้หยุดเรียน
เออ ตูนเอาขาเข้าไปบ่อย
ต้องบอกก่อนว่าเห็นเด็กแถวนั้นนะใครไม่รู้มันติดแล้วร้องไห้มันไม่ได้ไปเรียนเราเลยใส่บ้างเรานั่งอยู่หน้าก็สละตัวขาเข้าไปเราบวกกับแรงปั่นมันก็เข้าไปติดตรงนั้นล็อกนั่นน่ะพอติดปุ๊บแล้วคนก็มาช่วยแกะให้ไม่ไปโรงเรียนไม่ไปโรงเรียน
อ๋อไม่ต้องไปเลยทำไมต้องเจ็บตัวด้วยอ่ะนะ
ไม่ไปโรงเรียน คุ้มได้หยุดเรียนวันนั้น
เออ
ตูก็เคยทำจนเลือดไหล
ทำไมต้องทำด้วยแตงไม่อยากไปเอาปากเนี้ยอัง
ทำไมแข่งกันขิงเรื่องนี้อ่ะ
จนหน้ามันร้อนอ่ะแล้วบอกแม่ปวดหัวแม่จับอุ้ยตัวร้อนจีทำแค่นี้ก็ ทำจนมันร้อนอ่ะทุกคน <laughs> ไม่ต้องเอาขาไปติดจักรยาน
มากลับมาก่อนมีคนเคยถามเรื่องพี่ซัน
อืม
ก็คือตอนนั้นก็คือผมนั่งดูนะ
ค่ะ
คนที่ทำ PK นะ
เออ
แล้วก็ต้องบอกว่ายุคนั้นมันเป็น คือจริงๆการเข้าไปปรับระบบของผมเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีนะไปปรับให้กลายเป็นมิตรกันหมดทุกหลายๆประเทศที่นี่เพราะว่าสิ่งที่บอกผมเลยว่ามันต้องบอกตรงๆนะพี่น้องอะไรตรงไหนแย้งได้สิ่งที่ผมบอกว่าผมเข้าไปปรับตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าคนดูเขาคันน้อยมากหลัก 5คน 7คน10คน15คนเยอะหน่อยก็คือ90คน
อ่า อืม
100กว่าคน
ค่ะ
แล้วก็เวลาเขา PK กันแรกๆเนี่ยเขาเกลียดกันมากนะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือ
อ๋อใช่ค่ะ
Korea หรือว่าไทยกับเราเนี่ยที่ไป PK กันคือ
อือฮะ
เอาชนะลุยลุยลุยอย่างเดียวอะไรเงี้ยผมก็ไปแบบว่าปรับเปลี่ยน ใช้เวลานานอยู่การปรับเปลี่ยนนี่คือโดนด่ายับอยู่คนเดียวนะ
อืม ค่ะ
โดนด่าโดนด่าแต่ว่าสุดท้ายทุกอย่างก็ปรับเปลี่ยนได้กลายเป็นจากแข่งขันกันห้ามโยน universe ให้ห้องอื่นตอนนี้คือแต่ละคนมาโยน
ค่ะ
universe ใส่กัน
อ๋อ
มันเป็นว่าผมจริงนะผมไปทำงั้นจริงๆโดนคนด่ายับตอนแรก
อืม
การโยนคนดูไปให้ช่องอื่นแรกๆไม่มีใครทำนะแรกๆพวกเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนน้องๆผมเนี่ยใครข้ามไปโดดดูช่องอื่นงอนกันเลยนะโกรธกันแทบเป็นแทบตายเลย
เออเขาก็ต้องโกรธกันสิคะเขาแข่งกันอะ
แต่ผมเนี่ยเริ่มโยนคนให้คนอื่นสุดท้ายก็
อ่า
เหมือนกันหมดแต่ผมจะบอกให้
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยมาเจอกันเนี่ย มาเจอกันจริงๆเนี่ยยังไม่ได้รักไม่ได้ชอบจริงๆนะแต่ว่าต้องแบบว่าทำเป็นรักเป็นชอบแล้วก็คือ สุดท้ายเนี่ยวนลูปมันจะคือว่า มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมตอนนี้คือลากกันให้ตายไงสุดท้ายคุณก็เดี๋ยวก็กลับไปวันที่แบบว่าคนดูน้อยเริ่มไม่เปย์เยอะอะไรเงี้ยก็จะกลับไปตีกันเหมือนเดิม
อ่า อืม
วนมาถึงนี่แต่ว่า <laughs> เข้าถึงเรื่องนั้นต่อ พี่ซันเนี่ยเป็นคนที่นั่งดูกับผม
ค่ะ
ดูกันแยกบ้านนะเราก็ดูว่าเอ๊ะ คนไหนดีวะที่เราแบบ อยากดันอยากแบบว่าอยากสนับสนุนแล้วก็คือ
อืม
อยากคุยด้วย <laughs> คือถ้าจริงๆมันก็มีหลายคนที่แบบเราดูไว้แล้วก็แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
ลงมติกับพี่ซันนะว่าเฮ้ยไปคนนี้จริงจังแหละ
อืม
น่ารักอะไรเงี้ยแล้วให้พี่ซันไปหาข้อมูลพี่ซันก็จะเป็นกึ่งแบบหาข้อมูลอะ
ค่ะ เออพี่ซันเขาเป็นคนทำอะไรเขาทำจริง
หาข้อมูล
เวลาขอความช่วยเหลือเขาทำเต็มที่
ทุกช่องทางหาข้อมูลจนรู้นู่นรู้นี่แล้วก็พี่ซันไปเรามานั่งดูกันแล้วก็บอกว่าผมมันจะโดดเข้าไปวันแรกนะจะเข้าไปกี่วันก็ให้เพื่อนๆช่วยกันแคป
เออ อืม
หน้าจอแคปให้มันเป็นแบบเรื่องราวให้น้องเขาเอ้ยตอนแรกยังนึกว่าเป็นแบบตอนนั้นยังคุยยังไม่รู้อายุกันเลย
ค่ะ อืม
ผมพี่ซันบอกอายุ32 31ผมบอก ใช่เหรอพี่ เรานึกว่าเขาอายุแบบ10กว่า
อ๋อ
นึกว่า 17 20อะไรเงี้ย นั่นแหละสุดท้ายก็คือ พี่ซันก็เลือกมาแล้วหาข้อมูลว่าเป็นคนที่เต้นเก่งนู่นนี่ไปพาดูคลิปตั้งแต่เก่าๆที่เขาเต้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เริ่มคุยกันมีคุยกันข้างหลังว่าจะไปเนี่ยแล้วก็พากลุ่มแรกไปบุก
ค่ะ
ค่ะนั่งเป็นคุณครูเลยตอนแรกไปบุกเนี่ยยังไม่ได้ไปกันเยอะไปกันแค่100กว่าคนเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่ TikTok ผมโดน บล็อกไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
มันทำอะไรยากมากคนดูปิดกั้น
โดนปิดกั้นด้วยตอนนั้นเนาะอืม
จาก 3-4 หมื่นคนทุกครั้งอะเยอะกว่าช่วงนี้นะตอนนี้มันกลายเป็นเหลือน้อยมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลงอะไรก็ไม่เห็นแล้วแต่ว่าก็คนกลุ่มนึงไปดูความน่ารักน่ารักที่เราพากันไป
อืม
แล้วก็ดูกันปกติช่องคนนะใน TikTok PK อ่ะต้องบอกจริงนะเพื่อนว่า คนมีความสามารถอย่างเดียวยังไงก็ไปไม่ได้ต่อให้คนคุณคุมเก่งอะไรก็ไปไม่ได้คุณต้องมีทางจุดให้ทุกคนได้เห็นก่อนแล้วก็เลี้ยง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 ไว้จนมันถึงจุดหนึ่งที่ว่าเขาเข้าใจทุกอย่างแล้วว่าทำอะไรแล้วมันจะอยู่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ก่อนผมก็ต้องยอมรับเพื่อนอย่างเหมือนเพื่อนๆไถอ่ะ ไถไปแต่ละคนไถผ่านไถผ่านไถผ่าน
อืม
แต่มันก็จะมีบางคนที่แบบพอเราพาไปดูแล้วก็อยู่กันยาวได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยผมคือหนึ่งในนั้น
แน็กตกขอบแน็กเถิบเข้ามาสิ
อ้าว
เออเถิบเข้ามานี่ดูดู
กล้องมันหลอก
เอาตกเหรอ
ดู iPhone เป็นหลักจริงมันตกจริง
อ๋อพอดูจากมือถือมันอย่างนี้เลยเหรอ
เออ นั่งนะ
รู้ละ
นะอาตุนสลับมั่งสลับสลับตุนเข้าไป
เออมันต้องดูจากมือถือด้วยเนาะ เดี๋ยวคนจะกลัวหรือ
ตุนไปนั่งกลาง
ผมนั่งนี่เหรอ
เปล่า
เออนักไปนั่ง
คนจะได้ตื่น
ต้องนั่งนี่
กลาง
อืม
เดี๋ยวคนกลัวไม่เป็นไรอยู่นั่นแหละ
เออ คนใครกลัวสวยจะตาย
สวยกินคน
เออ
เออ
สวยพยาบาท
นี่ไงเดี๋ยวคงว่า
อ้าว ไอหมีออกไปอีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆ
ไอหมี
เฮ้ยเดี๋ยวใครมาใครมา
อ้าว
อ้าวไม่ได้ไปกับเจ๊ปูเหรอ
อ้าว อ้าว
เจ๊ปูยังไม่กลับบ้านนะครับผมก็นึกว่านี่แล้ว
เอาเจ๊ปูจะมาอูอูอาอากันอีกแล้ว
คือแต่ โอเค
ต่อ
โอเคขับกลับดีๆนะ see you ค่ะ
ค่ะโชคดีค่ะ ดูอ๋อหรือว่าเจปูยังอยากมาเต้น
คือ
อุอุอ่ะอ่ะ
ช่วงแรกนี่คือเราไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลย
อืม
ไปถึงเช้าอ้าวป้าติ้งก็ยังอยู่
เดินเก็บของเก็บไอ้นี่ไงแล้ว
เก็บของกันอยู่
เออเดี๋ยวแล้ว
ก็ เอาอาหารให้น้องหมีน้องหมาตาล
หมาตาลต้องบอกว่าในบ้านเราเนี่ยตอนนี้มีหมาชื่อหมี
ตา
แถวนี้มีหมาเยอะนะครับกับหมาตาล
ใช่
<laughs> ไอตูนจะหลับแล้ว
เมื่อกี้อาหารที่เท
ตูน
เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่ม
อะอยู่บนโต๊ะเลยเอาให้ตาลแป๊บนึง
ป้าตูน
ลอยแล้ว
เกือบครึ่งปีแล้วไวมากนะ
อืม
ตั้งแต่
ไม่ไหวแล้วเว้ย
ก่อนมกราที่ผมไป
ไป ไปแล้ว
อ่ะให้ตูนทักทายเพื่อนๆก่อนไปละ
ไปแล้วเหมือนกันเดี๋ยวไม่มีคนพากลับบ้าน
ไปแล้วนะคะ
เออใช่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเก็บบ้านนิดนึง
เดี๋ยวผมค่อยโม้เรื่องผมต่อยแป๊บหนึ่ง
เอาอาหารให้น้องหมา
ขอตุกกลับบ้านแล้วนะขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ตามดูกันดึกดื่นเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
เอามาเดี๋ยวฉันขอ
อ้าวโทรศัพท์แก้วไปเลย
บ๊ายบาย
อ้าว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
Good night ค่ะ
ไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ
Good night
คนเราต้องพักผ่อนนะครับ
กูดไนท์ฝันดี
โอ้ยหลง
เนี่ย เซฟหน้าไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ เจอกัน
เจอกันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปทำอะไรวะ
ทำบ้านอีกอะทำบ้านให้เธอนะ
อ๋อ พรุ่งนี้นี่มา
เออพรุ่งนี้ไปไหนปะ
เอ้า อยู่ที่ไหนจะได้เจอ
อ๋อเออเออเออ
เดี๋ยวไว้ให้แอนนี่เอางานที่ทำบ้านมาโชว์
เอาวันไหนไปไลฟ์โชว์ในคาเฟ่สิเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปจัดให้
เผื่อเพื่อนๆอยากดู เผื่อเพื่อนๆอยากดูว่างานที่แอนนี่เคยทำก่อนหลัง เป็นยังไงบ้าง
หมีก็หลับอยู่แล้วนะ
หล่อนะ คออลอกลันดอ คอร์ด พิมพ์แค่คอร์ดอย่างเดียวมันขึ้นเพลงแล้วซ้อม จะดูเพลงยังไงดีวะดูคอมเมนต์ไม่ได้ เลยนะครับผมพอนั่งอยู่หน้ากล้องนะครับผม ไม่มีคอมเมนต์ไม่มีอะไรให้เราอ่าน เครื่องนี้ก็ดูไม่ได้ด้วย ดูไงดีวะเนี่ย ผมจะรู้ไหมเนี่ยเพื่อนๆคุยอะไรกันอยู่ ไม่รู้ คอร์ดเพลงง่ายๆอ่ะ ไม่ร้องนะ ขออนุญาตก๊อปตัวก่อน งงเนี่ย งงเลยเนี่ย ไลฟ์มันไม่ได้ไลฟ์ แต่ไลฟ์อยู่ น้ำหนักขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า หยุดกินไม่ได้อยู่แล้ว มี หมิงอยู่ในบ้านนะครับแต่ว่าผมงงอยู่คนใจตอนนี้ คิดเรื่อง เพื่อนๆพอมันไม่มีคอมเมนต์งงจริงนะ ไม่มีคอมเมนต์ปุ๊บไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยเหมือนทักไปก็ไม่รู้เพื่อนๆ พูดอะไรกันอยู่ นี่ก็เป็นเวลา ทางจริงไปดูก่อนเนี่ยดูก่อนเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆเนี่ยก็มาดู รวมๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่มกรา ไปออกรายการนะก็พยายามพูดถึงให้มากที่สุดเพราะว่าจะได้แบบว่า มีคนได้แบบน่ารักน่ารักติดตามรู้จัก ผ่านทั้งจุดนู้นจุดนี้กันมาสนุกมีความสุขมากๆได้เจอเพื่อนๆแฮปปี้ งงว่ะมันไม่มี คอมเมนต์ให้ดูจริงๆนะเนี่ยผมทำไงดีวะเนี่ย หลอนจริง มีผู้ติดตามด้วยเนี่ย มีจอดูได้แล้วนะครับ พิมพ์กันได้เต็มเหนียวนะครับผมจะได้เวลาอ่านแล้ว ไม่อ่านได้แล้วตอนแรกไม่มีโทรศัพท์อ่านคอมเมนต์มีแล้วเอาเครื่องเปิด
อ่า อีกนะคะ
กล้องมันกลับด้าน ต่อ กดติดตามไอ้นี่ก่อน แน็กชาลี โต๊ะหนึ่งน้ำแข็งเย็นหมดนะครับต้องบอกว่าวันนี้เราไม่ได้เปิดร้านอาหารใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่า เรา เปิดร้านคุย กระตุกกระตุกไปเรื่อยๆ ตึงโนะ มีเพลงอะไรที่เรื่องกุ้งก่อนวันนั้นผมเล่าไม่จบนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าวันนั้นนะที่ผมอะไรนะ ก่อนไปนั่ง Ten Fight Ten น่ะเป็นช่วงที่ว่าผมทำบันไดข้างบ้านอยู่แล้วก็ก่อนทำโกดังนะแต่ว่าคือที่ผมทำอีกอันคือผมปล่อยกุ้งช่วงนั้นคือผมกำลังปล่อยกุ้งแบบหนักมากนะครับ จะมีถังประจำกายอันนึงเลยเพื่อที่ว่าเวลาไป ขับรถไป ตกกุ้งจากบ่อแล้วก็ไปปล่อยนะครับช่วงนั้นจะมีคนเห็นผมอยู่บ่อกุ้งทุกวันทุกคืนนะฮะ ซื้อกุ้งไปปล่อยนะครับเห็นใครตกขึ้นมาไม่ได้ซื้อไปปล่อย เยอะมากวันหนึ่งเนี่ยคือแบบ หลายตัวมากนะครับหลายกิโลมากๆแล้วกุ้งก้ามกรามมันแพงมากนะเพื่อน แล้วพอเรา เอากุ้งไปปล่อยทุกๆวันก็ไปปล่อยในที่ที่เราเคยตกธรรมชาตินะตอน10ปีที่แล้วแบบไปตก10กว่าปีที่แล้วไปตกธรรมชาติ หลายๆที่อะไรเงี้ยแล้วก็เอามันไปปล่อย ที่นู่น ซื้อจากบ่อทุกๆวัน เหนื่อยมากนะครับผมตอนนั้นไม่รู้ว่าทำไปทำไมนะครับปล่อยกุ้ง เช้านี่ต้องมาเลี้ยงทำถังใหญ่เลี้ยงมันไม่พอต้องมีตะกร้าแยกแยกแยกเพราะว่ามันกัดกันนะครับใครบอกกุ้งไม่กัดกันนะผมบอกว่ามันตีกันโหดมากนะครับกุ้งก้ามกรามเนี่ย มันดึงแขนกันออกเลยนะถ้ามันอยู่แบบว่า ในถังเดียวกันแล้วก็มันจะมีกุ้งตัวที่ กำลังจะลอกคราบ พอมันเลือกลอกคราบปุ๊บเนี่ยมันก็ อ่อนแอ กุ้งเต้นปล่อยเหมือนกันครับผม สนุกนะใคร ตกกุ้งนี่คือแบบ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยแล้วยิ่งคนไปที่บ่อกุ้งอะไรเงี้ย ก็จะไปตกทุกๆวัน ใครบอกว่าหนูใครตกเป็นแล้วเข้าใจการตกนะ คุณนี่ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยนะบางทีบางคุณนะนอนไม่หลับเลยนะเพราะว่าคุณคิดว่าอะไรรู้ป่ะเมื่อไหร่บ่อตกกุ้งจะเปิดไม่รู้มีใครเป็นแบบผมมาแต่ก่อนอ่ะคือ พยายามหาร้านไหนที่มัน เปิดไวๆนะครับผม เราต้องหาร้านที่มันแบบเปิดไวเพื่อที่จะได้ไปนั่งไวที่สุด แล้วก็เตรียมออกซิเจนไฟฟ้าไป นอนไม่หลับนะครับ บ่อกุ้งเนี่ยจะตก เอ้ย จะปิดประมาณตีสอง พอตีสองปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราคือนอนไม่หลับกลับมาพันกุ้ง พันทุ่นแบบใหม่ หาซื้อทุ่นแบบใหม่ แล้วคุณก็อยู่ในไอเนี่ย ในเพจที่มันขายอุปกรณ์ตกกุ้งอ่ะ วนดูอย่างนั้นทั้งวันอ่ะ มือสองดูใครปล่อยอะไรนะ ทุ่นกุ้งเยอะๆ ใครปล่อยคันโปกีถูกๆ วนมันอยู่อย่างนั้นอ่ะ ใครคนนอกไม่เข้าใจนะ แต่ถ้าใครตกกุ้งอ่ะคุณจะเข้าใจว่าแบบมันแบบสุดยอดจริงๆนะครับผม แล้วเวลาอย่างเงี้ย มันจะมีทุ่นใช่ไหม แล้วเราก็ต้องซื้อที่วางให้หล่อสุดในบ่อ มันก็จะเป็นที่วางเบ็ดตกกุ้งมันจะประมาณนี้แล้วมันยืดได้ แล้วปลายคันเนี่ยมันจะอ่อนมาก คนที่ชอบคันอ่อนก็อ่อน คนที่ชอบคันแข็งก็แข็ง บางคนนักสัตว์นะครับผมนั่งอยู่ตกใจทั้งบ่อเลยสัตว์เนี่ย ฟับ แม่งไปพันอยู่บนหลังคา